ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ได้มาร่วมกันในกิจกรรมสำคัญในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพิธีมอบโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสที่ฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบ 2 พรรษา 2558 ในวันนี้นะครับ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เห็นชอบให้กรมโยธาธิการและผังเมืองดำเนินการจัดทำโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของห้องสมุด และมีเจตจำนงที่ดีที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเยาวชนไทย การมอบโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ นับเป็นโอกาสดีของเยาวชนไทย เป็นการรวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษาโดยพัฒนา